สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คนเรารักกันมากแค่ไหน มันก็ต้องเคยมีอาการพ่อแง่แม่งอนกันบ้าง เรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็สามารถทำให้งอนกันได้ ซึ่งบางครั้งคุณเองก็รู้สาเหตุ แต่บางครั้งคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกว่าไปทำอะไรให้งอน และแน่นอนครับว่าเวลาที่งอนกัน มันก็ต้องเป็นอีกฝ่ายที่เป็นคนง้อ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สิบ วิธีง้อแฟน งอนหนักเบอร์ไหนหายชัวร์นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลจริงๆ ต่อให้เขาจะงอนคุณหนักแค่ไหน ส่วนจะมีวิธีไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง พูดไปเลยว่าขอโทษ หากคุณอยากง้อแฟนที่ปากแข็งแล้วล่ะก็ให้เริ่มแสดงออกแบบตรงไปตรงมาก่อน นั่นก็คือการพูดขอโทษออกไป บางครั้งคุณต้องอย่าพยายามคิดว่าตัวเองไม่ผิด ทำไมต้องเป็นฝ่ายขอโทษ เพราะนั่นจะทำให้เรื่องไม่จบง่ายๆ ส่วนใครที่รู้ตัวเองว่าผิดเรื่องอะไร ก็ควรชี้แจงสักหน่อยว่าทำไมถึงทำแบบนั้น แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ ครั้งหน้าจะพยายามทำให้ดีขึ้น แต่ถ้าหากใครที่ยังไม่รู้ว่าผิดเรื่องอะไร คำพูดขอโทษจะเหมือนเป็นการเปิดทางให้ได้คุย ปรับความเข้าใจกันต่อ เป็นวิธีง้อแฟนที่ง่าย แต่จริงใจครับ ข้อที่สอง กอดกันสักนิด บางครั้งคนที่งอนอาจไม่ต้องการอะไรมาก แค่อยากให้คนรักมาง้อ ดังนั้นวิธีง้อแฟนที่น่ารักน่ารักอย่างการกอดก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยดับไฟโกรธในใจของอีกฝ่ายได้ง่ายๆ การกอดยังเป็นการแสดงออกทางร่างกายที่สามารถแทนคำว่ารักได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ ข้อที่สาม ทำตลกไปเลย สายโรแมนติกอาจไม่ใช่ทางก็มาสายตลกไปเลยครับ ลองใช้วิธีสร้างเสียงหัวเราะด้วยมุกตลก หรือเข้าไปหยอกล้อแฟนของคุณดู หากใช้ได้ผลจะทำให้บรรยากาศตรึงเครียด เปลี่ยนเป็นสดใสมากยิ่งขึ้น ระดับการงอนก็จะค่อยๆลดลง ถือเป็นวิธีง้อแฟนแบบง่ายๆ ที่ได้ผลมานักต่อนักแล้วล่ะครับ ข้อที่สี่ เขียนโน้ตบอกความในใจ สำหรับคนที่พูดน้อยแต่ก็อยากจะมีความโรแมนติกลองหากระดาษโน้ตน่ารักน่ารักเขียนแคปชั่นง้อแฟนตามสไตล์ของตัวเองหรือแคปชั่นบอกรักซึ้งๆแล้วส่งให้คุณแฟนรับรองจะช่วยลดระดับความงอนได้อย่างน้อยแฟนคุณก็จะได้รู้ว่าคุณแคร์ความรู้สึกของเขามากเช่นกันครับ ข้อที่ห้าส่งเพลงง้อ หากพูดไม่เก่งจะง้อยังไงดีแนะนำให้เลือกเพลงความหมายดีๆส่งไปง้อนอกจากเนื้อหาเพลงจะสามารถพูดแทนตัวคุณได้แล้วเพลงเพราะๆซึ้งๆยังช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกดีขึ้นเปลี่ยนอารมณ์หม่นๆให้สดใสมากขึ้นครับ ข้อที่หกทำอาหารง้อแฟน หากรู้ว่าแฟนของคุณชอบกินอะไรแนะนำให้เข้าครัวปรุงอาหารและเอาไปให้แฟนรับรองว่างอนแค่ไหนก็หายได้เพราะการทำอาหารแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจความใส่ใจและถ้ารสมือดีด้วยแล้วยังไงก็ต้องคืนดีกันอย่างรวดเร็วแน่นอนครับ ข้อที่เจ็ดง้อด้วยของขวัญ แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เขางอนนั้นมีสาเหตุมาจากความผิดร้ายแรงก็ต้องมีวิธีง้อแฟนแบบเอาใจมากๆหน่อยอย่างการซื้อของขวัญให้เขาของขวัญแทนคำขอโทษพร้อมเซอร์ไพรส์เล็กๆเรียกคืนความสุขให้คู่ของคุณได้ครับ ข้อที่แปดชวนออกไปข้างนอก วิธีนี้อาจจะดูเป็นไปได้ยากสำหรับคู่รักบางคู่เพราะบางคนงอนก็ไม่อยากทำอะไรไม่อยากอยู่ใกล้ก็ลองให้เวลาแล้วต่างคนต่างไปสงบสติอารมณ์ของตัวเองสักพักเมื่อดีขึ้นแล้วลองชวนแฟนไปหากิจกรรมทำนอกบ้านบางครั้งการติดอยู่กับสภาพแวดล้อมในบ้านแบบเดิมๆจะทำให้คุณคิดวนอยู่แต่กับเรื่องเดิมๆสถานการณ์จะยิ่งแย่ลงกิจกรรมนอกบ้านก็อย่างเช่นไปวิ่งออกกำลังกายไปทำบุญไปปั่นจักรยานหรือจัดทริปไปท่องเที่ยวสั้นๆก็ดีเหมือนกันครับ ข้อที่เก้าขยันเอาใจ เรียกว่ากลยุทธ์น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนนับประสาอะไรกับคนขี้งอนก็ต้องเลิกงอนได้เหมือนกันครับไม่ว่าแฟนของคุณจะเป็นคนแบบไหนแต่รับรองได้ว่าไม่มีใครไม่ชอบให้แฟนมาเอาใจตามใจหรอกครับหากคุณอยากได้ใจแฟนคืนก็รีบให้ไปเอาใจเขาให้มากๆครับ ข้อที่สิบส่งดอกไม้แทนความรู้สึกผิด ลองเลือกวิธีสั่งซื้อช่อดอกไม้สวยๆความหมายดีๆพร้อมการ์ดเขียนแคปชั่นง้อแฟนส่งทำเซอร์ไพรส์หรือของขวัญแทนคำขอโทษพร้อมกับดอกไม้ดูครับใครได้ไปก็ต้องมีใจอ่อนอย่างแน่นอนนอกจากจะสวยละมุนแล้วดอกไม้แต่ละชนิดยังมีความหมายดีๆซ่อนอยู่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สิบ วิธีง้อแฟน งอนหนักเบอร์ไหน หายชัวร์จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณหนุ่มสาวท่านใดที่กำลังต้องการง้อแฟนอยู่ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดู รับรองคุณแฟนจะต้องหายงอนอย่างแน่นอนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ